Component Tester ไม่ได้ใช้ยาก แล้วก็ ไม่ได้เข้าใจยากนะครับ มันเป็นอุปกรณ์เครื่องมือชนิดเดียวที่ สามารถ วัด มองเห็นค่า ได้ทีเดียวเนี่ยได้ทั้งบวกทั้งลบ นะครับ ก็คือมันวัดด้วยไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี มันก็จะเห็นทั้งข้างบวกข้างลบ เลยนะครับ ไฟ เรามาลองวัดดูเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ที่ป่องๆอยู่นี้ ประกอบไปด้วย C ประกอบไปด้วย Zener Diode นะครับเนี่ยชุดเนี่ย ถ้าเราจะวัดขา ไอ ซี นะครับเราวัดขา ไอ ซี เราก็วัดไปทีละขาไปเลย นี่ประกอบไปด้วย C มี C เป็นส่วนประกอบนะครับเนี่ย มี C กอง เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีค่าความต้านทาน แล้วก็มี C นะตัวนี้พวกนี้มี C มี Zener อ่ามีไดโอด ไหม ถ้าจะวัดไดโอด เนี่ย ไดโอดตัวนี้ถ้าเราวัดอย่างนี้มันก็จะออกมาอย่างนี้เลยแต่ถ้าวัด อันนี้คือวัดเดี่ยวๆนะครับเนี่ยเนี่ยวัดตัวมันเอง เนี่ยมันก็จะ ตัวนี้มันจะมองเห็นเป็นทั้ง C ตัวนี้จะมองเห็นเป็นไดโอด ไดโอดตัวนี้มี C ด้วย C มันน่าจะอยู่ นี่แถวๆนี้แหละนี่ C ตัวนี้ นี่มี C นี่เราก็วัดหาดูนะครับเนี่ย ใช้ง่ายใช้ง่ายแล้วก็วิเคราะห์ ได้ ดีด้วย ถ้าวัดอย่างนี้ก็คือกระแสยังไม่ไหล เนี่ย ถ้าอย่างนี้ค่ามันสูง นะครับ ค่ามันสูง ถ้าอย่างเงี้ย ไม่ได้ช็อต ไม่ได้ช็อตนะครับเนี่ยแต่ค่ามันสูงถ้าเราอยากจะรู้ว่า มันช็อตไม่ช็อตเราก็ปรับมัน ตัวนี้ นี่ เมื่อกี้นี่เป็นกาวนะครับเนี่ยฝั่งนี้เป็นกาวเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็น C เนี่ย เราจะวัดขา วัดตรงไหนอ่ะจุดไหนอ่ะ เราวัดได้หมด นะครับ ภาคพวกเนี้ย วัด พวก MOSFET เนี่ยวัด MOSFET เนี่ย เห็นไหม เนี่ยไม่ช็อตนะเนี่ยดีเนี่ย ก็ไล่วัดไปอย่างเงี้ยแหละอันนี้คือการใช้ Component Tester ในการซ่อม